ตรง
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวสุยนะครับ แล้วก็เพจผญาลายคำ คือเสียงมันกล้องกล้องมากนะครับ ตอนนี้เรามาถ่ายงานอยู่ที่วัดกอข่อยนะครับ แล้วก็มีคนมาแคมปิ้งกันสองคนนะครับ นี่คนแรกแคมปิ้ง ส่วนทางนี้นะครับ ทางนั้นด้านอาหาร ทางนี้ทางนี้ทางนี้ นะครับ ทางนี้เราตกปลานะเราตกปลาอยู่นะครับ เรามาถ่ายทำคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามนะครับ ช่องสุยกันด้วยนะครับ บิวเนี่ยเป็นเป็นคนบ้านกอลุงใช่ไหมอยู่ใกล้ๆกอข่อย
ครับก็ลง ใกล้
ใช่ไหมนะบิวนี่เขามีของดี
ใช่
เชื่อไหม ดู ความแข็งแรงของแขนเขานะครับ ไม่มีเจ็บดูนะ
ไม่ครับไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ พี่อะไม่เจ็บ
ใช่ครับพอกูเจ็บเลยครับ
เจ็บไหม คืออย่าไปสนใจกับเด็กที่อยากเรียกร้องความสนใจนะ เพราะว่าชีวิตไม่มีใครสนใจ
อ๋อ
ห่างไกลแฟนอีกด้วย
อ๋อห่างไกลแฟนอีกด้วย
น่าสงสาร
เฮ้ยเขามีแฟนด้วยเหรอ
ไม่รู้
ไม่ค่อยได้ยินว่าเขามีแฟนเท่าไหร่ เออ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวติดตามสุยด้วยนะ